คือนักซี่ผู้ยิ่งใหญ่
นักสู้
คือคนไทยผู้ยิ่งยง
โอเค
คือนักซี่ผู้ยิ่งยง
จะซี่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
คือคนไทยผู้ยิ่งใหญ่ แล้วไงอ่ะ
ฮะ
จะตายห่าไว้เนี่ย
<coughs> จะตายห่าอยู่แล้ว
มึงฟื้นหรือยังฟื้นกลับมาหรือยัง
เริ่มฟื้นแล้ว
เอดส์ในรักษาได้แล้วนะ
ครับผม
ล่าสุดนี่มีผู้ชายคนหนึ่งจะไปกระโดดน้ำตาย
อ่ะ
นะเดินไปที่สะพานพระราม8กำลังจะกระโดดสะพานเลยมียายคนหนึ่งบอกว่าไอ้หนูไอ้หนูอย่ากระโดดสะพานเลยถามผมอยู่ไม่ได้แล้วครับผมเป็นเอดส์
ปึ๊บ บอก อ่ะ
ยายบอกยายเป็นแม่มดเดี๋ยวยายจะให้พร3ข้อแล้วกันมานี่สิเอ็งซี่ยายทีหนึ่งเดี๋ยวยายจะให้พร3ข้อ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็สะดุยด้วยซิงเสร็จเรียบร้อยแม่งนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงมันถามยายว่า
อ่ะ อ้าว
ไหนยายเมื่อไหร่จะให้พรหนูสักทีหนูจะกลับบ้านแล้ว
พร อ่ะทวงแล้วทวง
นะทวงแล้วยายบอกไอ้หนูมึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย35มึงยังชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอไอ้สัส ตอนแรกก็นึกว่าเอรักษาได้
ยายของขาด
ยายของขาดอ้าวสวัสดีครับเฮียตี๋มาแล้ววันนี้นะ4คัน
ครับผม
ที่อยู่ข้างหน้าพี่ๆวันนี้นะ trk502 ปี
อ่ะ
2019 นะ
ครับ
Versys X 300 ปี 2017.20 นะและ
17 อ่ะ
GSX 750 ปี
ปี 2017
2017 และ
Scrambler
Ducati Scrambler 400 ปี 2019.20 ไล่ที่คันแรกก่อนดีกว่า
ครับ จด20เลย อ่ะ
400 คันนี้บิดโคตรติดมือยางหน้าหลังใหม่ท่อเทอร์มิโนนี้แท้
ใช่ อ่ะ
โช้คหลังเป็น
ชก
Öhlins เรียบร้อยแล้วเฮ้ย
เออร์ลินแล้วเออร์ลินเรียบร้อย
กันล้มมีนะแล้ว service ใหญ่แล้วด้วย
อ่ะ service เรียบร้อย
ที่โกกาลาดนะ
ถึง
โอ้โหแน่นอน ไมล์คันนี้อยู่ที่ 23,000 โล
โอ้โห
โอ้โหโคตรติดมือ
ติดมือ
รถโคตรวิ่งโคตรซิ่งไอ้นกเอาไปแค่นี้พอนะ
ใช่
119,000 เท่านั้น คันต่อมา
119,000
GSX 750 ปี 2017 คันนี้โอ้โหมาตรฐานเลยต้องมีท่อไปกลวยแบบนี้แต่ได้เป็นแอโร่เรียบร้อยแล้ว
17 ต้องมีท่อไปกลวย ครับผม
รถสมบูรณ์พร้อมใช้งานครอบเครื่องคาร์บอนมีแล้วยางหน้าหลังเหลือๆนะชิวหน้าแต่งและกระจก
อ่ะ ครับ
อะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> มันกลัวมองไม่เห็นและกระจก10 ล้อติดมาแล้วด้วย
กระจก10 ล้อ
นะไม่ 22,000 โล เฮ้ยดูเสียงดิเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
นี่ขนาดใส่จุกแล้ว ใส่จุกแล้วเสียงไว้
ไอ้เหี้ยเบิ้ลยังไงให้เหมือนเสียงหมาพันปักเงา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 
มันใส่จุกแล้วเสียง
โอ้โห 145,000 บอกนะคันต่อมา
145,000
Versys X 300 ABS ปี
อ่า
2019.20เฮ้ยคันนี้แม่งได้เป็นลายพรางดิจิตอลเว้ยใครที่แบบว่า
ครับ อืม
เป็นทหาร
ครับ
หรือว่าจะเป็นโจรก็ได้
อ่ะ
มันต้องอาศัยการพรางตัว
พลางตัวนิดนึง
คันนี้เลยนะ300 cc จะลุยไปไหนก็ได้สปอตไลท์ใหญ่ๆจากศูนย์มีแล้วแล้วทีเด็ดของคันนี้คือไม่
ใช่ อ่ะ
2,000 โลเท่านั้นเจ้าของมือเดียวโอ้โห
ไม่ 2,000 โล โอ้ ย
อ้าวไม่
ไม่
9,000 โล
9,000 โล ไม่9,000โล ไม่9,000โอ้โห
นะสปอตไลท์ก็มีนะสปอตไลท์ก็มีนะเฮ้ย
ได้เป็นล้อมีเนียมด้วย
นะ อ้าวสภาพแบบนี้เฮ้ย Versys 300 คันเริ่มเทิมเอาราคาเท่านี้ไปดีกว่า
ครับ
79,000 พอ
79,000
และใหม่ล่าสุดกริปเลยคันนี้
ครับผม
Benelli trk502 ปี 2019.20 โอ้โหเฮ้ยล้อซีกลวดมีแล้วยางนี่เป็นสายลุยแล้วดูข้างหน้าดิใครไม่รู้นึกว่าคุณขี่
19.20 ครับ
GS
คิดว่า GS เลยอ่ะ
1,200 ปี๊บ3ใบ Benelli ตรงรุ่นกุญแจดอกเดียวไขได้หมดนะโอ้โหเฮ้ยแล้วรูปทรงมันใหญ่แล้วมันใหม่มาก
ครบ อ่ะ
เลขไมล์คันนี้ขอบอกว่า 2,000 โล
2,000 โล 2,000 โล600 โล
โอ้โหเฮ้ย ดูเสียงเลย
อ่ะ
นี่มันท่อ GS ดีกว่า
ได้
ใช่ไหม
เสียงเหมือน GS เลย
โอ้โหเฮ้ยเสียงมันดุดันเล้าใจเอาเรื่องนะ 2สูบเสียงยังไงให้เหมือน4สูบนะสภาพแบบนี้เรียกว่าป้ายแดงเลยเอาไปแค่นี้พอนะ
เดอะ ครับ
109,000 เท่านั้น
109,000
สนใจติดต่อได้ที่
062-835-2742
เดี๋ยวรีบไปนะยายรออยู่
เดี๋ยวไปซี่ยาก่อน
ไปสะดุ้ยยายก่อนสวัสดีครับ
<laughs>